พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ
ใหญ่มาได้หัวออกได้อ่าหัวออกมา เออหัวออกมา
สวัสดีค่ะทุกคน พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วนะคะ
โอ้โห
เอากัดนิ้วพ่อแล้วเอาไม่ใช่กัดจิก
ตัวนี้เชื่องมากนะครับเนี่ยดูเนี่ย
ตัวนี้เป็น วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งนะคะ
ตัวนี้อ่าเรามีคลิปเรียกนิดๆนะครับเสียงยังยังไม่ได้เปิดเขายังไม่ได้เปิดเสียงนะครับเสียงเขายังแบบ
จ้ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะเสียงยังไม่เต็มอ่ะอ่าเสียงยังไม่เต็มนะครับเสียงจะดูเล็กมากนะครับ
อืม ออกมาได้ออกมาแล้วน่ะ
ตัวนี้ นะครับ สามแกมสี่คูอ่างแล้วผมได้ยินแล้วคูอ่างแต่ยังไม่มีคลิป
อืม
นะครับเนี่ยเชื่องมากรับประกันเชื่องมาก นี่ดู
อืม <laughs> หัวออกมาแล้วลูก
นี่เดี๋ยวผมจะดึงปากให้ดู อ่ะเราก็เร็ว
รู้แล้วอ่ะ พี่ดึงจนรู้แล้วอ่ะ ไม่ให้ดึงไม่ให้จับ
เชื่องมากครับ
ตัวนี้เปิดใช่ไหม เปิด เปิดแบ่ง
เปิดเปิดแบ่งเปิดแบ่งเปิดแบ่งแต่ยังไม่มีคลิป
อ๋อ มัน มันมีคลิปเสียงนิดเดียวทุกคน
มันมีแค่เรียกเฉยๆเสียงเรียกเฉยๆแต่จริงๆอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูจะพยายามถ่ายให้ได้เพราะว่า
ใช่เพราะว่าไม่เรื่องของเรื่องอ่ะเวลาเรามาเล่นกับเขาเขาก็จะเรียก
ใช่
พอเราเลิกเล่นกับเขาเขาก็จะเรียกคือเขาจะไม่คู วันนั้นเขานึกไงครูไม่รู้ก็เลยรู้แล้วว่าเป็นครูอ่าง
แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ใช่ไหม
ไม่ได้ถ่ายครับ
อ๋อ โอเค โอเค
ก็ เอ่อ
คือบางทีอ่ะ จะถ่ายก็เสียงพี่ๆตีอย่างเงี้ย มันถ่ายไม่รู้เรื่อง
ใช่แล้วก็เบอร์เก้า เอ เก้า เอ เก้า นี่เป็นสองกุก นะครับครูอ่างบ้างแล้ว
จ้ะ
ก็ยังไม่มีคลิปอีก
อืม
นะครับอันนี้บอกไว้เฉย
เดี๋ยวรอให้ได้คลิปก่อนนะ
ใช่ รอให้ได้คลิปก่อนนะครับเชื่องนะครับเบอร์เก้าก็เชื่องอย่างนี้แหละเนี่ยเชื่องอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ยเชื่องอย่างนี้เลยเบอร์เก้าเชื่องมาก
แต่แต่ แต่ วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งนี่พี่คิดว่าเป็นตัวเมียใช่ไหม
อ่าตัวนี้ตัวนี้น่าคาดว่าเป็นตัวเมียนะครับคาดว่าเป็นตัวเมีย
แต่เป็นสี่กูแกม สามแกมสี่อย่างเงี้ยเหรอ
สามแกมสี่ครับ
อ๋อ
โยนสามไปแล้วก็เตลิดโยนสี่
อืมอืมอืม
สามสี่
อืม
นะครับ
เนี่ยบางทีตั้งใจจะถ่ายคลิปเด็กๆอ่ะมันก็ถ่ายไม่ได้พี่ๆเขาเสียงดัง
มันไม่ได้ครับก็แต่มันมีมันมี เอฟ ซี บางบางคนที่ไม่เอาคลิป ผมเชื่อใจพี่อ้วนโอเคผมเอาเลย
อืม
นะครับอันนี้ก็ บอกไว้ก่อนเพราะว่า
ถ้าใครสนใจตัวเมีย
ใช่ผมการันตีว่าเป็นตัวเมียก่อนนะ
จ้ะ
แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เต็มที่แปดสิบ
อืมอืมอืม
ก็อย่างที่บอกว่าทำไมผมถึงดูมีบางคนบอกว่าโอ้ยดูง่ายตัวเมียตัวผู้ดูง่ายจับตะเกียบดูเลย ผมท้ามาดูพี่ยักษ์นี่
อืม
ร้อยคนเราก็บอกร้อยคนเลยว่าตัวผู้
อืมเพราะตอนนี้ตะเกียบพี่ยักษ์ยังติดอยู่เลย
นะครับ ใช่เพราะแล้วคือ เขาเป็นนกโครงสร้างใหญ่
เออ
นะครับพี่ยักษ์คูเก่งขันเก่งนะครับเรียกนกเก่งนะครับแล้วหุ่นเหินใหญ่อ่าก้อยใหญ่ นะครับปากใหญ่
อืม จะอะไรเนี่ย พี่ใหญ่เนี่ย
อ่าเนี่ยพี่ใหญ่นะครับผมจับตะเกียบดูตั้งแต่แรกเลยนะครับ เขาตะเกียบ ถี่และแข็งแหลม
อืม
นะครับก้อยใหญ่นะครับหุ่นใหญ่แข้งขาใหญ่คูเก่งขันเก่ง
อายุตอนนี้ถ้าเทียบจริงๆก็สองขวบกว่า เพิ่งไข่
ใช่อายุสองขวบครับเขาเล่นดีมาตลอดจนจนเราตกใจนึกว่าเขาไม่สบาย
อืม
อยู่มาวันหนึ่ง
ที่เลือดออกอะนะทุกคน
ครับเขาก็ไข่
ใช่
ตอนนี้เขาไข่ได้รุ่นนี้รุ่นที่สองแล้วครับ
ใช่
ไข่ชุดสองแล้วนะครับเขาไข่ชุดนี้ชุดสอง
กำลังหาคู่ให้อยู่
เนี่ยครับก็ถึงบอกว่าการดูเพศนกอะครับ ผมไม่ได้ว่าใครเก่งใครไม่เก่งหรอกเพียงแต่ว่ามันดูยากนอกจากว่าเราเห็นมันไข่จริงๆแล้วถึงจะการันตีได้ว่าตัวเนี้ยตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ตัวเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัวเมีย
อ่า นะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าบางคนซื้อไปแล้วเป็นตัวเมียผมถึงบอกว่า
อ่า
อย่าไปเสียดายนกชุดเนี้ยที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวเมียเอาไปทำนกต่อให้ได้
จ้ะ ใช่ไม่งั้นก็เอาไปทำแม่พันธุ์ให้ได้
มันจะดีมาก ใช่มันจะดีมากผมยิ่งอยากได้เลยตัวเมียเอาไปทำนกต่อ
อ่ะมันมีตัวหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวหนูพาไปดู
ตอนนี้มันได้ตัวเมียแล้วนะครับ M
อันนั้นไข่แล้วด้วย หนูมีคลิปตอนเขาไข่แล้ว
เสียงใหญ่ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะครับ
มี เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ด้วยนะคะ ตัวเมียเดี๋ยวมีลักษณะให้ดูนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 มันปอกขาสีอะไรมันจะเป็นคู่เกิดอยู่กับไม่แน่ใจว่าเป็นคู่เกิดเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
มองไม่เห็นปอกขา
ไอ้เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สามนะครับเป็นคู่เกิดไม่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม
มมองไม่เห็น ก็คือเป็นคู่ของไม่เบอร์หนึ่งก็เบอร์สาม
ใช่เสียงใหญ่มาก
นะคะเอ็มศูนย์หนึ่ง
นะครับเสียงใหญ่นกชุดนี้เสียงใหญ่
เอ็มศูนย์หนึ่งนะคะ ตอนนี้มีตัวเมียที่รู้ชัดๆแล้วอ่ะ การันตีแล้วตัวหนึ่ง เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง
แต่
และอันเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เสียงใหญ่เหมือนตัวผู้เลยเสียงให่ญ่มากโอ้โหคูก็เก่งนะครับนกตัวนี้ตอนแรกผมคิดว่าเป็นตัวผู้แต่เขาไข่
ใช อืม ตอนแรกเขาอยู่เบอร์อะไรนะคะ
เอ่อถ้าจำไม่ผิดอยู่เบอร์แปดป่ะ
อ่ะใช่ ตอนแรกอะมันเป็น เอ ศูนย์ แปด ทุกคน หนูมีคลิป เอ ศูนย์ แปด ให้ให้ฟัง เพราะตอนเนี้ย ถ้ามองดูอะจะไม่มี เอ ศูนย์ แปด เลย เพราะว่าเราถอดรหัสเขาไปเป็น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ก็เป็นตัวเมียไง
ใช่ เป็นตัวเมียครับ
จะได้จำกันง่ายๆนะคะ ตอนนี้ถ้าท่านใดสนใจตัวเมีย มีตัวเมียเปิดแบ่งแล้ว
ใช่ครับ
สองตัวแต่ราคาจะต่างกันนะ เพราะว่าอันนู้นอะ ลูกนกต่อ พ่อป่าร้อย กับอันเนี้ย วี ไอ พี คือสามกุก คูอ่าง ใช่ไหมคะ
สามแกมสี่คูอ่างครับ
อ่าสามแกมสี่คูอ่าง พ่อคนละพ่อแม่คนละแม่นะคะ แต่พ่อป่าแม่ป่าทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวต่อไปจะทำตะขอแขวนนี้เอาจิกมือใหญ่เลย ใครอยากได้นกเชื่องนะไม่เอาคลิปนะ ใครไว้ใครได้เลยนะถ้าใครไม่เอาคลิปนะ
อืม
เดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่า วนมาหน่อยนะครับ ผมการันตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นตัวเมียหนึ่ง เขาทรงเล็ก เตี้ย นะครับแข้งขาเรียวนิ้วเรียว นะครับนิ้วเรียว นะครับแข้งขาเรียว นะครับอ่ะลุกมาขึ้นนิ้ว ก้อยเขาเล็กตัวเนี้ย แล้วเวลาดีดนิ้ว เขาทำท่าอย่างนี้
อืม
เห็นไหมเขาไม่คูใส่เขาทำท่าแอนแอน
อืม อืมอืม
เนี่ยแล้วก็แล้วก็ทำท่าปากปั๊บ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 
แต่ตัวนู้นครู อืมอืม
นี่คือสัญชาตญาณของตัวเมีย
จ้ะ